เสร็จแล้วเอาผงย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาผงเกลือก่อน
เค
เอาอันนี้ด้วยจ้า
อันนี้คือน้ำ อันนี้คือซอสจ้ะ เดี๋ยวใส่ซอสให้นะจ๊ะ
เอาอันนี้
อันน้ำอัดลมด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ผงเกลือให้นะจ๊ะ
เอาไอศครีมด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้า เดี๋ยวตักให้นะจ๊ะ
จ้า
ลูกค้าอย่าขโมยของแม่ค้านะ ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตตักของก่อนนะจ๊ะ
ของเล็ก ลูกค้าก็หยิบลูกชิ้นไปย่างนะคะ จะเอาไม้ไหนหยิบย่างเลยค่ะ
โอ้ยย่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เอาใส่ซอสเหรอคะ นะ
เสร็จแล้ว
ค่ะรอสักครู่นะคะ
โอเคจ้า เสร็จแล้ว
ลืมเอาตัวอี้ให้ลูกค้า
นี่
ลูกค้า ลูกค้า มีตัวอี้ให้ด้วยนะคะ พอดีว่าลืมเอาตัวอี้มาให้นะคะ
รอละค่ะ
ระวังหายหลังนะคะ
อ้าวขายร้านนี่เหรอ
ใช่จ้า เดี๋ยวขอโรยผงก่อนนะจ้าให้โรยเลยใช่ไหม เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเอาไอติมให้
ลูกค้าก็เป็นหวัด ลูกค้าก็เป็นหวัด เจ้าเจ้าเลย เจ้าเจ้า อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ไอติมจ้ะ
ไอติมขายยังไงคะ
ไอติมขาย
แต่หนูเป็นแม่ค้าแล้วนะ
ถ้าเกิดคนเล็ก ถ้าเกิดว่าคนเล็ก20 บาท คนใหญ่30 บาทจ้า
โอ้โห
แม่ค้าแม่แต่หนูเป็นแม่ค้าแล้วนะ
อ้าว ไม่เป็นลูกค้าเหรอ
เป็นลูกค้าแล้ว
แล้วใครจะซื้อเนี่ย ไม่มีลูกค้า มีไก่ย่าง5 ดาวด้วยนะคะ
หนูใส่ไข่แล้วนะ
อืม
ใส่ถาดเต็ดปลา แล้วก็ตี
นี่จ้า
ขอบคุณจ้า ขอเลยอันนี้ได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
เสร็จแล้วจ้า
ดึกแล้วใบบัววันต่อไป
โอเค พี่การให้หนูบ้าน
วันนี้ โอเค เดี๋ยวพี่ขอซื้ออันนี้ก่อน